ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าวิเศษลักษณะของ สัมมาสมาธิ คำว่าสัมมาสมาธิก็คือ การตั้งจิต ไว้มั่น หรือว่าตั้งจิตไว้ มั่นชอบ จิตมั่นชอบก็คือ จิต ที่เป็นสมาธิ ที่เจริญไป ตามแนวของ ฌานสี่ ฌานสี่ก็คือ คำว่าฌาน ก็คือการ เพ่งอารมณ์จน ใจ มีความแน่วแน่ เป็น อัปปนาสมาธิ ภาวะจิตสงบ ประณีต มีสมาธิเป็น องค์ธรรม เป็นหลัก ฌานสี่ก็มี ปฐมฌาน มีองค์ห้าก็คือมีวิตก วิจารปิติสุขเอกัคคตา ฌานที่สองก็คือทุติยฌานมีองค์สาม ก็คือมีปิติมีสุขมี เอกัคคตา ฌานที่สามก็คือ ตติยฌาน มีองค์สอง มีสุขมีเอกัคคตา แล้วก็ฌาน ในข้อที่สี่ก็คือจตุตถฌาน มีองค์สอง คือมีอุเบกขาแล้วก็มี เอกัคคตา ในวิเศษลักษณะของ สัมมาสมาธิท่านก็ จำแนกออกเป็นสามประการด้วยกันนั่นก็คือ อวิเคปะลักขโน มีการไม่ฟุ้งซ่านมีการไม่สัดสายไป เป็นลักษณะ ก็คือมีจิตตั้งมั่นนั่นเอง ไม่มีจิตสัดสายไม่มีจิตฟุ้งซ่าน ไปคิดถึง อดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคต ต้องมี ใจที่มีความตั้งมั่นมีใจที่แน่วแน่เป็นลักษณะ เรียกว่าสัมมาสมาธิ ในประการที่สอง สมาทานะละโส มีความตั้งจิตมั่นเป็นกิจ ก็คือสมาธินี่ต้องมีจิตที่มั่นคง มีจิตที่เพ่งพิจารณาอย่างมั่นคงเป็นกิจ ในประการที่สาม มิจฉาสมาธิปหานะปัจจุปทัฏฐานา มีการละความตั้งใจมั่นในทางผิดเป็นผล ก็คือต้องตั้งใจอย่างมั่นคง ไม่ตั้งใจไปในทางที่ผิดจากมรรคมีองค์แปดที่ได้ดำเนินอยู่ อันนี้เป็นผล ทั้งสามประการนี้ก็คือเป็นวิเสสลักษณะของสัมมาสมาธิที่เป็นองค์หนึ่งของมรรคมีองค์แปด ในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานได้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว เจริญพร